อย่า ฉันจะเป็นคนจัดการพวกแกเอง ฮึบ ฮึ เฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ย อย่ามาทำตัวไร้สาระนะ อย่ามาเกะกะ ฮึบ อย่า ฮ่า เยอะเอาไหม ตรงนี้ยากยากอยู่ อย่า เอาไหม มันต้องแบบยาแบบไม่มี อย่า ไม่ต้องละ อย่าฉันจะใช้ท่านี้จัดการแก พา ทำไม ไม่ทัน จะเลย เอ้าดูโกฮังเป็นท่านี้ พลังขึ้นเตา อย่า ทำไมไม่เท่เลย อย่า เอาไป ไปไป อย่า ไม่ ขอกูว่ากูคอเย็นแล้ว <laughs> กูคอเย็นแล้วทุกคน มา ได้ช่วยได้ อยู่นะ ไม่พร้อม กูก็จะเลยให้ได้เลยไอ้สัตว์โอเคจะขอ อย่า เอาละ ถึงคราวของฉันบ้างแล้ว ปืนใหญ่พิฆาตลำแสงมัน ฉากวากอะมันต้องเท่กว่านี้เว้ย ยา งั้น รู้สึกคอเย็นแล้ว กึกกึกยา พออะไรเฮีย